อร่อยปะ
ยังไง
อร่อยไหมล่ะ
อร่อยดีดีดี
อินเสิร์ตเสร็จหมดแล้ว
เรียบร้อย
อ่ะปิดคลิปเลยพี่
ปิดคลิปเลยเหรอยังไม่ทันจะพูดอะไรเลย
จะบ้า รอแขกรับเชิญก่อน
วันนี้มีแขกรับเชิญ
ใครอ่ะ
คนเดิมไง
กี่คนไหน
พี่บาสเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อพี่บาส
พาราลอยอัสมาที่ไอปลาหมอคางดำอ่ะ
อ๋อ
ชื่ออัสมาค่ะ
น้องอัสมามาทำอะไรที่นนท์ครับหรือว่าแถวนู้นมันร้อนหรือยังไง
เอามาหาพี่เอามาหาพี่
อ๋อปลาหมอคางดำ
ที่ พี่บอกพี่จะจีบเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อคนนั้นน่ะ
ไม่ได้จะจีบ
คนนั้นอ๋อ
อ๋อถึงว่าเมื่อวานถามช็อกโกแลตดูไบ
เดี๋ยวมันวาเลนไทน์อะ
อืม
เตรียมมาแล้วเตรียมมาแล้วช็อกโกแลตดูไบ
อันนี้คือเตรียมไปให้แขกรับเชิญ
ให้แขกรับเชิญ
กลัว
ของสัมมนาคุณของสัมมนาคุณ
เอากลัว
อะไร
โอ้โหเนี่ยก็อยู่
เนี่ยกินไปกินไป
ด้วยกันมาตั้งกี่ปี
ไม่เหมือนเดิมแล้วไม่เหมือนเดิมแล้ว
ไม่เหมือนเดิมแล้วไง
อันนี้ก็คือใช้คำว่าจีบได้เลยปะเนี่ย
เก็บ ไม่ได้ไม่ได้จีบชอบเฉย
แล้วพี่ซื้อมาให้อ๋อชอบเฉย
อันนี้คือ
ๆไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรปลื้มปลื้มปลื้มปิ่ม
ปลื้ม
ป่าปื้มปื้มปิ่มบ้าอะไร
ปราบปลื้ม ใช่ แต่ผมนัดเขาไว้แล้วเดี๋ยวเขาบอกว่าบอกเขาว่าวันนี้มารับผมด้วย
แต่ตอนนี้พี่อยู่ร้าน
เดี๋ยวคุณไปส่งผมตรงจุดนัดรับ
โอ้โหโคตรหัวหมอ
ทำไมเดี๋ยวนี้มีแผนวะ
พี่หน้าตาเป็นไงกาแฟดู
นี่
เป็นลูก
เป็นรูปๆนี้ข้างในเป็นข้างในเป็นมัทฉะอันนี้ก็สั่งที่ร้าน
เอาว่าซื้อมาให้สาว
ซื้อมาให้สาวครับยังไม่เคยกินเลยตัวเอง
เนี่ยไม่ได้พาสาวมากินข้าว
เพื่อนมันไม่เหมือนเดิมแล้วไง
ไม่เกี่ยว
นี่ก็ไม่เคยกิน
คุณพูดเยอะกินดีเดี๋ยวต้องไป
ผมไม่เคยกินเลยพี่เนี่ย
จริงไหมเนี่ยคุณรีบกินกันเลยเดี๋ยวผมต้องไปจุดนัดพบ
โอ้โห
เยอะเลยด้วย
ทำไมคึกจังวะ
แชร์ location ไปให้เขาขับมาก็ได้นะ
ทำไมไม่แคร์แบบ
ทำไมไม่ทำอย่างนั้นนะ
เอาผมอยากนั่งรถกับเขาไง
อยากนั่งสองต่อสองอยากคุยกับเขา
อยากคุยด้วย
ก่อนจะมา
ไม่ได้เจอนาน
เพื่ออะไรเนี่ย
เท่านั้นก็พอแล้ว
ก็จะจีบเขาแหละ
ไม่ ได้จีบเลยปลื้มปิ่ม
แล้ววันวาเลนไทน์ด้วยนะ
ไม่เกี่ยวแขกรับเชิญอื่นมาผมก็ให้แต่อร่อยใช่ไหมพวกคุณลองชิมแล้ว
อร่อยอร่อย
เดี๋ยวลองฟังแขกรับเชิญจะว่าไง
ได้ใช้น้ำซุปเดียวกันปะ
คนละอย่างอันนี้เป็นใสอันนี้เป็นแบบ
แม่พูดถึงว่าน้ำซุปกับตัวเนี้ย
ไม่แน่ใจเลยเดียวกันปะ
คนละตัวว่ะ
จริงปะ
โคตรดีเลย
ไม่ขยันทำน้ำซุปจังวะ
เฮ้ยถ้าน้ำซุปคนละตัวนี่ถือว่าแบบใช้ได้นะรสชาติต่างกันลองชิมเดี๋ยวลองชิมเดี๋ยว
มันมีน้ำใสกับน้ำข้นค่ะ
น้อง
น้ำจิ้มก็อร่อยครับ
น้ำจิ้มดีมากเลยครับอันนี้กินเผ็ดนี่ชอบ
ถ้าไม่อยากกินจิ้มแจ่วก็เอา
มีจิ้มจุ่ม
ไม่ใช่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 
ใช้น้ำส้มใช้น้ำตาล
อ๋อ
อ๋อปรุงเอง
คือแบบที่ร้านเขายังไม่ถูกใจพวกคุณอ่ะคุณปรุงกันเอา
อืม
จะบอกว่าเขาปรุงมาอร่อยอยู่แล้วนะ
โอ้ยคันนึงก็อร่อยแล้ว เข้ามายังอ่ะ
ต้องเช็คไลน์ตลอดเวลาเลย
เอ้าไม่ได้
ไม่ใช่ กลัวแขกรับเชิญ
ไม่ใช่คนอื่นแขกรับเชิญพี่บาสพี่ไม่เห็นเช็คขนาดนี้เลย
อะไรของคุณเนี่ยพี่บาสผมก็โทรเช็คคุณนี่มาจับ
ไม่มีเลยไม่มีเช็คเลย
พี่จะรีบเก็บ
ข้าวผัดน้ำเนื้อโอเคไหมคะ
อร่อยเลยครับอร่อยหอมมากครับ
โอเคเขาผัดน้ำ เอา
ผมคนแรกเลย
เขาบอกคุณเป็นหนูทดลอง
เฮ้ยอร่อยนะครับ
ข้าวแกงกะหรี่ด้วย
จริงไหม
ไม่ได้แบบอันนี้เลยนะอร่อยหอม
ข้าวแกงกะหรี่ด้วย
แต่เสียดายผมกินตอนเย็นถ้ามากินตอนแบบเพิ่งมาเสิร์ฟเนี่ยน่าจะดีกว่านี้ครับ
คุยกันขนาดนี้จบคลิปได้เลยไหม
จบคลิปได้เลยนะ
เขตแม่งจิ้มตัวบอสเลยว่ะเปื่อยเนี่ยเนื้อเขาเปื่อยทุกนี่เลย
โคตรดีละลายอ่ะ
ตอนแรกผมว่าจะโบกวินดีนะคุณมาพอดี
เนี่ยทำตัวนะเป็นภาระเพื่อน
เอาไม่ดูแบบไม่อายเขาแบบที่มาถึงรถจอดอยู่เนี่ย
เขาได้เห็นความพยายามไหม
เขาบอกว่าพี่ลุงลังมากกว่า
อะไร
ไม่แทนที่อยู่ร้านแล้ว
อะไรลุงลังวะ
ไม่ใช้ชีวิตลุงลังมึงไม่เข้าใจความหมายอะ
The best ไหมนี่ The best ไหม
The best อะ
โดนอยู่
โดนอยู่โดนอยู่โดนอยู่โดน The best อยู่
เขตมันเขาบอกว่าเขตออกเสียงไม่ถูก
ผมออกเสียงเขาว่า the best ไม่ถูกมันพูดเร็วมันกลายเป็น the best แล้วมันก็มีป้าแก่ๆคนนึง เข้ามาเม้นอ๋อไม่ใช่เหรอขึ้นไงพูดแล้วขึ้นมานั่งจับผิดคนอื่นอ่ะ
อย่างนี้แหละพี่ พี่ต้องทำมันเหมือนเดิมเลยเดอะเบสเดอะเบสพูดให้แม่งหนวกหูเลย เดอะเบสเดอะเบสเป็นไงล่ะมึง
The best <laughs> กวนตีนไปเลยนะ
A few moments later.
อาสมาโทรมาแล้วคุณกินช้านะอาสมาโทรมาแล้ว
เลิกกูโดนอีกแล้ว
ยัง
มึงไม่รับอ่ะ
โทรกลับอยู่
อ๋
เล่นตัวหน่อยไง
อเล่นตัว
ทำให้เขารู้ว่าเราไม่ได้สนใจขนาดนั้น
โอ้โหไม่ได้เลย
นี่แผนดีนะเนี่ย
ไม่ใช่
ถ่ายงานวันนี้นะนัดผม3 เดือนที่แล้วอ่ะ
จะบ้าเหรอ
เตรียมผมไว้อ่ะ
ลงคิวไว้เหรอบุ๊กไว้เหรอ
ไม่รับสายแล้วอ่ะไอ้กลัวกลับไปแล้วมึง ฮัลโหล สวัสดีครับอาสมาอยู่ตรงปั๊มแล้วใช่ไหมอยู่ตรงปั๊มใช่ไหม
ปล่อยเถอะ
อาสมาเลี้ยวเข้าไปจอดในปั๊มมันก็ได้เดี๋ยวบังออกไปแป๊บหนึ่ง
ยังไงเขามาถึงแล้ว
เขามาถึงแล้วที่จริงเขาขับรถเข้ามาก็ได้
ก็ใช่ไงก็
ไม่โฟกอิ่มยังโฟกอิ่มยัง
มังอ่ะ
อิ่มยัง
โอ้โหไอ้เหี้ยกูสงสารโฟกว่ะไอ้เหี้ย
มึงอะไร เอากลับบ้านไหมเอากลับบ้านไหม
คนนั้นเหรอ
ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยว เอากลับบ้านไหมเปล่าจะได้เร็วขึ้นไปกินต่อที่บ้าน
ไม่ ใส่ถุงเลยเหรอ
ฮะ
ไป
เขาถามเลยเขาบอก
เอาครับ คุณ ที่คุณเหมือนแกล้งผมเลย
อะไร
นี่มันเพิ่งเจอกันครั้งที่สองนะครั้งแรกก็พาไปแดกปังหมอข้างดำ เฮ้ย
อะไรอ่ะ
โฟก เขารออยู่
เอาผมก็ออกไปแล้วเนี่ย
ขับอยู่20ดิ
เอาพี่มันต้องปลอดภัย
โอเค
เขตโรงเรียนนะนี่เขตชุมชนนี่ตรงไปเลยเฮ้ยพี่เดี๋ยวนี้วิวดีนะแต่รถแวะถ่ายรูปไหม
ใช่ไหม รอโอ้ ไว้ถ่ายรูปโฟกอย่างน้อยเขาก็เป็นแขกรับเชิญ
เฮ้ยผมลืมของไว้ที่ร้านว่ะ
จริงไหมเดี๋ยวกลับมาเอา
คือวันนี้จริงจังเลยปะ
จริงจังเลยเดี๋ยวต้องไปแอบหลบอยู่ข้างทางนะไม่งั้นไม่เนียน
แบบเห็นลงจากรถไม่ได้นะ
เออใช่เห็นลงจากรถไม่ได้
วันนี้พี่ต้องมีเหงื่อหน่อยนะถ้างั้นจะได้ดูเหมือนแบบเดินมานั่งรถ
เนี่ย น้ำเหลือไหมน้ำเหลือไหมน้ำเหลือไหม
นี่
โอเค
อุ้ยร้านอาหารเต็มเลย
โฟกปกติคุณขับรถไวกว่านี้นะถ้าไม่ได้ดูเขาแบบว่า
ทำไม
ถ้าไม่ได้ดูคลิปอ่ะ
รีบไปไหน
ไอ้วันนี้ชิวแท้
<laughs> อะไรอ่ะ
ชิวจัดเลย
เอ้าก็หิวน้ำเนาะ แล้วพี่ชัวร์
ชัวร์ว่า
ว่าจะจีบน้อง
ไม่ได้จีบ
เอ้าอ๋อไม่ได้จีบอ๋อปลื้ม
คุณไม่ เข้าใจแบบว่าแบบเวลาเราดูเราปลื้มแบบเขาน่ารักดีแล้วก็แบบแค่ปลื้ม
เอาเหมือนปลื้มดาราอย่างงี้อ๋อ
ปลื้มอ่ะความปลื้มอ่ะ
คือไม่ได้หวังชอบหวังจีบเลย พี่ตั้งความหวังไว้หรือเปล่า
ไม่มีในใจผมไม่ตั้งเงาหวังเลย
อ๋อไม่ตั้งเลยเหรอ
แค่แบบชวนแบบน้องมากินข้าวนานๆเจอกันที
อ๋อมันอ๋อซื้อแบบช็อกโกแลตดูไบไว้
ก็แบบก็แขกรับเชิญมาจะไม่มีอะไรให้เขาบ้างเลยหรือไง
อ๋อปกติคนดูเคยไหม <laughs> แบบคุณน้องมาต้องซื้อช็อกโกแลตรูปหัวใจไปให้
ดู ไม่ใช่ก็วันคลิปนี้เนี่ยมันเดือนกุมภาไง
อ๋อพอดีตรงธีม
มันธีมความรัก
อ๋อ
ผมนัดเขาไว้ตรงแถวแถวปั๊มอะแต่คุณต้องส่งผมลงข้างทางนะ
อ๋อได้เอาไป
เดี๋ยวมันไม่เนียน
ไปเลย
เฮ้ยมันไกลไปโวก
เอามันจะได้มีเหงื่อไงอย่างที่บอก
โอ้ตายเลยกว่ากูจะเดินถึงกูว่าเขากลับอะ
เอ้าแล้วพี่สมมติว่าเขาอาจจะขับมาแถวๆนี้แล้วเจอเอ้ยพี่บังน่าสงสารแล้วเกินเดินไปได้ซีนนี้ไปอีกได้แบบ
ได้ความพยายามจอดเลยไหม
<laughs> ใจเย็น <laughs> นี่ก็เชื่อคนง่ายแล้วเด้อ
ร้อย โอเคครับ เฮ้ย สวัสดีครับ วันนี้มากับพี่ชายเหรอ โอ้กินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันไหมครับพี่ พาไปร้านอร่อยครับ เดี๋ยวพี่ตรงไปแล้วกลับรถเลยครับผม ตรงไปใต้สะพานกลับรถเลย เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างไม่ได้เจอนานเลย
สวัสดีค่ะ
สบายดีอันนี้พี่ชายใช่ไหมพี่ชายอยากกินเลยไหมครับ
ได้หมดเลยครับ
อ๋อ
วันหิวหรือยังครับ
รู้สึกอิ่มๆแล้ววัน <laughs> ตอนนี้มันอิ่มๆไงไม่รู้ ตะกี้เดินมาเลยเนี่ยเดินมา2 กิโล เดินมาเลยหมดแรงเลยหมดแรงเดินกลับเลยต้องนั่งรถด้วย
คนอย่างฉันก็ได้เท่านี้ก็มีชีวิตที่มันห่วยแตก
ไปค่ะ
อ่ะอันนี้ก็คือร้านที่จะพามากินเตี๋ยวเนื้ออร่อยมาก
ค่ะขอบคุณนะคะ
กลายมาเป็นตากล้องเท่านั้น เชิญครับ
ขอบคุณค่ะ
โฟก มาแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ชายเขา
พี่ชาย
ขำอะไร
ไม่เมื่อกี้อะไรออกไปแล้ว
เอาไปรับโอเค
อ๋อ
ใครออกไปแล้ว
ทำไมคุณขำสะใจจังวะ
ไม่มีอะไรถ่ายมันตลกดี
เอา
เฟรมมันตลก
เหรอ ดูคุณสะใจกันนะ
5 minutes later.
เหงื่อตกอะ
เดินไปเดินมาเนี่ยบอกให้นั่งก็ไม่ยอมนั่ง
ร้อนไงร้อนแอร์เบาไปไหมครับ
ไม่ เสียว กว่าจะนั่งได้
อะไร
มีคนจ่อยอ่ะ
อะไร
เป็นไรจ่อยเหรอ
พาคนดูมากินของอร่อย
จ่อยเหรอ
จ่อยอะไร พาคนดูมากินของอร่อยไง
อ๋อ
เออ
จ่อยอะเราจ่อยอะหน้าจ่อยอะ
อะไร จ่อยไหมไม่ได้จ่อย
ไม่ ไม่เหมือนตอนแรกที่เดินออกไปจากร้านอะ
ทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วความอร่อยไม่ต้องพูดเยอะมั้งตอนนี้ไม่ต้องพูดเยอะแล้วตอนนี้เราอยู่ที่
อ๋อ
ONSEN เตี๋ยวเนื้อก็คือเขาจะเด่นเรื่องเนื้อน้ำซุปเพราะว่าผมเคยมากินแล้ว
เคยมากินแล้วด้วย
ใช่อาสมาลองชิมเลยก่อนสมาเป็นอะไรอ่ะเนื้อ
น้ำ
น่องลาย
น่องลาย
ใช่แต่
เป็นน้ำข้นค่ะ ของบางไปแล้ว
ของผมเป็นน้ำใสครับเขาจะมีอยู่สองน้ำนะน้ำใสกับน้ำข้นแล้วแต่คนชอบดูลองชิมเลยครับผม หอมหวานใช่ไหมหอมหวานเนี่ย
หอมหวานหอมหวาน ใช่
แล้วผมไม่มันขมๆวะ
เอ้ยอะไรทำไมยังไงขมๆอะไรยังไง
อะไร อร่อยคือน้ำซุปเขาใช้ได้เลยแทบไม่ต้องปรุงเลยถ้าเป็นน้ำสมานรสชาติแบบนี้ปรุงต่อเพิ่มไหมความชอบส่วนตัวหรือนิดนึง
อาจจะใส่พริกนิดนึง
บางคนชอบเผ็ดใช่เพราะว่าถ้าเติมเผ็ดไม่ได้ทำให้มันเสียอรรถรสอะไรมากมายเพราะว่าน้ำซุปพอดีอยู่แล้วแค่อยากเพิ่มความเผ็ดเมนูร้านเนี่ยเขามีเยอะเลยนะเนี่ยผัดกะเพราแล้วมันมีลวกจิ้มด้วยเราก็สั่งเป็นข้าวผัดมันเนื้อมาด้วยอาสมากินเลยกินเลยอร่อยเดี๋ยว
นั่งเก่งๆอะเราทำไมวันนี้ energy เรา drop อะมันไม่เหมือนรอบที่แล้วที่เราแบบคืนมันสนุกสนาน drop อะรอบนี้เราอะแหม
เห็น
Energy
เออ
เห็น
เป็นไรอะคะเหงื่อ
energy ไม่ค่อยดี
แตก
เก่ง โอ้วันนี้พาพี่ชายมาด้วยเหรอ
เอากิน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 
กิน
กินของพลอยสั่งเป็นเส้นเล็กค่ะ
อ๋อเส้นเล็กของผมเส้นหมี่นะแต่ไม่รู้ว่าวันนี้อยากสั่งเกาเหลาอ่ะ
ทำไม
ไม่อะ
ฮะ
ทำไมอยากกินเกาเหลา
ทำไม
ไม่กินเส้นเท่าไหร่
ชอบชอบแหมหัวไปทางนี้แล้วเรามุกทางนี้เหรอโอ้โห
วันนี้ชวนมากินเนื่องในโอกาสพิเศษอะไรปะคะเนี่ย
ก็คือเจอร้านที่มันอร่อย
อ่า
อ่า
อร่อยแบบว่าอร่อยแบบเราเคยกินแล้วอุ้ยร้านนี้แม่ง work ก็เลยนึกถึงแบบอยากชวนมากินแต่ก็แบบถ้ารู้ก่อนก็ไม่ชวน
เอารู้อย่างนี้ไม่ชวนเหรอ
หยอกหยอก
เออ
เนี่ยเขตเนื้อเขาอร่อยนะทักอย่างดูดิเนื้อ
อืม
อือฮึ
เขาแบบนุ่ม ของผมเป็นเนื้อน่องลายเนื้อตุ๋น
หมูเอ็น
มีเอ็นด้วยเอ็นแก้วด้วยเนี่ยอย่างนี้ของพาลอยเป็นคนไม่ชอบกินมันกับเอ็นบอกเขาได้นะใครไม่ชอบกินส่วนไหนอะ ใส่เนื้อปะหรือไม่ใช่
ชอบค่ะ
ชอบใคร
เวลาเธอนั้นยิ้มทำฉัน
ชอบใคร
ไหว
ยิงไปทางนั้นอีกแล้ว
อ๋อ
หน้าฉันเธอทำอย่างนั้นได้อย่างไร
อ๋อทางโน้นใช่ไหมครับเอาทางโน้นเอาทางโน้นเอาทางโน้นอ๋อ
เขาชี้แล้วแพนไปเลยปะ ชี้ซะขนาดนั้น
ไม่ใช่มึงพี่
ผมยกก๋วยเตี๋ยวแบบให้มานั่งแทนได้ไหม
อ๋อ
ไม่รู้ว่าร้านนี้เขามีแบบ
มันเนื้อคือก๋วยเตี๋ยวอร่อยอ่ะหนึ่งที่เขตบอกบางทีแบบเราไปถ้าเป็นร้านที่ไม่ใช่พี่น้องมุสลิมอ่ะมันจะเป็นกากหมูใช่ไหมอะไรเนี่ยในผมเป็นกากเนื้อไม่รู้ว่าหลายๆคนอ่ะเคยทานหรือเปล่ากากเนื้อเอามาเคี่ยวกระเทียมเจียวจนแบบเนี้ยเขาบอกว่า5 โลน่ะเหลือแค่นี้พอก็มันจะเคี่ยวให้มันได้แบบเนี้ยทุกคนเนี่ยมันเนื้อถ้วยละ15 บาทเกี๊ยวนี่มาพร้อมเซต
ส่วนเกี๊ยว ใช
ใช่่ใส่ไปเลยผมใส่ไปเลย
ใส่หมดเลยเหรอ
ใช่มันไส้
ถึงว่า
<laughs> มันเนื้อ
อ๋อมันไส้มันเนื้ออ๋อ
มันเนื้อมันเนื้อมันเนื้อโอเค
อ้าว
มีความสุขนะ
มันมีอยู่คนเดียวครับในแก๊งอ่ะที่ไม่มีความสุขวันนี้
อะไร
มีอยู่คนเดียวนะ
กินไปเรื่อยๆพอลอยเดี๋ยวมีนี่อีกเนื้อลวกจิ้มแล้วก็ข้าวผัดมันเนื้อซึ่งเขาบอกว่าเขาเพิ่งจะทำเป็นวันแรกด้วยข้าวผัดมันเนื้อ แต่อร่อยจริงนะทุกคนบอกไว้เลยอย่าดูแบบตอนที่ผมกินตอนเนี้ยไปดูไอ้สองคนนั้นกินก่อนที่จะเข้าซีนนี้
เอออย่าดู
มันอร่อยจริงๆตอนนี้มันบวกอารมณ์ด้วยไง
เอออย่าดูตอนนี้ เป็นอะไรครับอารมณ์
อารมณ์ อร่อยอร่อย
อ๋อ โอเค
ไม่เจอกันนานไหมไม่กี่เดือนเองไหมถ้านับอะหรือเป็นปีตั้งแต่เดือนไหนวะป้าหมอคำดำประมาณ6
หรอ นะรู้สึกว่านานอะ
เดือน7 เดือนนะทุกคนนั่นแหละใครอะไรก็แบบว่าให้มันสม่ำเสมอนะ
คิดถึงไหมคะคิดถึงไหมคะคิดถึงไหมคะ
ของแอบมองอยู่ทุกวันไปลงชอบแฟนสุบา
ก็คิดถึงครับ <laughs> คิดถึงพยายามสม่ำเสมอ
ตอบดีๆตอบดีๆตอบ
คิดถึงคิดถึงคิดถึงน้องไงคิดถึงน้องไม่ได้เจอนานนั่นแหละทุกคนอะไรใครที่แบบว่าให้มันสม่ำเสมอถ้าคุณห่างหายไปนานก็จะมาเจอแบบนี้ครับผม เขาเรียกว่าไม่สม่ำเสมอไม่ต่อเนื่อง
นี่ลวกจิ้มมาแล้ว
ลูกจิ้มก็ดีนะ
รอบนี้ตักให้ไหมคะ
ดักเองเถอะ
นี่ดีดีดีออกลูกน้อยใจว่ะโอ้
คนเรามันโตกันแล้วไง
อ๋อโตแล้ว
เออ
อ๋อ
งั้นหนูใช้อันนี้เลยนะ
ได้เอาเลยเลย
อ่า
นี่
โอ้โห แล้วเวลาแบบมาตากวันนึงนะเอาไม่อยู่ไม่อยู่
เอาหายไม่อยู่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 
ไม่อยู่ไม่อยู่ อยู่ไม่อยู่ไม่
เอา
เอาครับ เห็นแล้ว เออน้ำจิ้มดี
จิ้มดีมากมึงอ่ะ
ฮะ
ยิ้มหน่อยเด็กยิ้มหน่อยเออยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยไม่น่าตึงเลย
ใครดูคนตัดแม่งขึ้นนะยิ้มแย่ๆ
แบ่งปันรอยยิ้ม
โดนแน่
อ๋อข้าวผัดมันเนื้อเพิ่งจะทำวันนี้เลยด้วย
สดสดร้อนร้อน
บางก๋วยเตี๋ยวเนี่ยกินมาหลายคนแล้วแต่เกียบทั้งเพื่อนๆทั้งแขกรับเชิญทั้งพี่ชายแขกรับเชิญเขาบอกว่าอร่อยเป็นอะไรเป็นจุดเด่นของทางร้าน
ๆมือ ชูเรื่องก๋วยเตี๋ยวครับมีที่นี่ที่เดียวที่มีทั้งตุ๋นและใส
ร้านบางเนี่ยสไตล์แบบญี่ปุ่นใช่ไหมป้าลอยก็ไปญี่ปุ่นมาแล้วก็ร้านเขาดูน่ารักนะ
ใช่ เดี๋ยวเข้ามานึกว่าแบบร้านอาหารญี่ปุ่น
อยากได้รูปมันอยากจะถ่ายให้ด้วย
หมายถึง
รูปคู่คุณกับเขานะ
อ๋
เออลูกพี่เขานะ
ก็ ฝากร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ONSEN ด้วยนะครับท่าอิฐใส่มาครับตามมาได้เปิดทุกวันยกเว้นวันพฤหัส 10:30 ถึง 5:30 ฮ่าฮ่า
ตามมาได้อร่อยจริง confirm
อร่อยจริง confirm confirm
อันนี้ผมตักให้เดี๋ยวคนดูว่าคนดูบอกคุณ
ขอบคุณค่ะ
ครับเดี๋ยวมาดู
<laughs> สม่ำเสมอ
ทำได้ดิพี่ชายเขาไม่อยู่เนี่ย ทำได้ดิ
ปลาลอยลองชิมครับผม
ครับ
ร้อนๆเลยนะข้าวผัดมันนะใช่
หอมมาก
เป็นอะไร
ร้อน
มันร้อนแล้วพี่ไม่เป่าก่อนนะ
เนื้อลูกเต๋าเขาอะไม่ได้เหนียวนะปกติ
อืมนุ่มมาก
ใช่ปกติกินเนื้อลูกเต๋ามันจะต้องได้เคี้ยวแบบติดฟันอะพูดตรงติดฟันแต่นี่แบบว่านุ่ม
แต่ที่หอมกว่านะผมมีอะไรจะให้ดูมันมีคนเตรียมของมาให้
อะไรอะที่
มันมีคนเตรียมของมาให้หนึ่งอย่าง
เขตเก็บไป
มันมีคนเตรียมของมาให้คุณ
ไม่ได้เตรียมใครบอกเตรียมไม่ได้เตรียม
ใช่เหรอเฮ้ยเอาเลยเอาเลยสิไปไหนแล้วตอนที่พี่ชายเขาไม่อยู่เนี่ยเราเร็ว
ซื้อมากินเอง
เมื่อกี้พี่พูดอีกอย่างหนึ่ง ได้รีบให้เขาเร็ว
อะไรคะเนี่ย
เดี๋ยวพี่เขามาช็อกโกแลตดูไบครับผม
โอ้
ๆนี่
ช็อกโกแลตดูไบถึงแม้ว่าตอนนี้จะไม่ดูบังแล้วก็
ครับ
นี่
เฮ้ย
เขาดูบางอื่นนะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
โอเค
อันนี้เป็นแบบของขวัญวาเลนไทน์เหรอ
มันเป็นแบบมันอยู่ในเดือนที่เขามอบความรักให้กันไงแต่นี้ก็แบบก็มอบให้
อืม ความรักจากบังสู่น้องสาวบังสู่น้องสาวสู่น้องสาว
ใช่
เราก็เป็นได้แค่พี่แหละ
นะ เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็ทานกันต่อแต่ย้ำนะ ONSEN ก๋วยเตี๋ยวเนื้ออร่อยจริงตามมาได้สำหรับใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่องแจ๊ะเพื่อคุณจะไม่พลาดทุกคลิปที่เราลงแล้วก็ Facebook TikTok ตามไป sub กันด้วยแล้วก็
TikTok ค่ะพาลอยวาน
พาลอยวานไปดูความ IG
แล้วก็ IG เดี๋ยวให้บังใส่ไว้ให้
อ๋อความน่ารักสดใสดูได้เริ่มมีความหวานให้คนไปดูยังครับ
<laughs> เดี๋ยวน่าจะมี
ใครอยากแบบเหม็นกลิ่นความรักแบบผมตามให้ดูได้
ดูแค้นๆอะเราเทปนี้เราดูแค้นๆดูเดือดๆยังไงก็ไม่รู้
โอเคครับผมไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอเคจริง
อีกทีได้ไหมครับบางเมื่อกี้บางทำอะไร
เอ้ย โอ้
ฉันมาทำอะไรที่นี่ กินก๋วยเตี๋ยวไปยอมใจ
อยากเส้นพันคอตายใช่ไหม
เอ็นดูอ่ะโอ้ อะไรอ่ะไปส่งเขา
เดินไปส่งเขาหน่อยดิ
ยังไม่เลิกยุ่งกับเขาอีกเหรอ
เขตมึงใช้คำแปลกๆแขกรับเชิญเราก็ต้องส่งไง
อ๋อส่งหนึ่งที่
ใช่
อุ้ย
อะไรอ่ะ
เมื่อกี้นั่งคันนี้มาเหรอพี่อ่ะ
เขานั่งเบม
อ๋อพี่ไม่ว่าพี่ไม่นั่งคันนี้มาเหรอ
ใช่ผมได้นั่งคันเบมใช่
อ๋อโอ้โหสงสารมึงว่ะลูก
ส่ง กวนตีนแหละ โอ้โหท่อดังด้วย
อุ้ยดูฟังเสียงท่อฟังเสียงท่อ
ท่อ
โอ้โห รถแก๊สสู้ได้ปะ
ครับผมสวัสดีครับ
บังแจ๊ะมาแล้วจ้ารีวิวรีวิวรีวิวทั่วไทยจะไปที่ไหนบังก็อยากรีวิวอาหารหลากหลายวัฒนธรรมที่ตัวบังนั้นอยากจะรีวิวของกินอร่อยร่อยไม่ได้กินบ่อยๆบังก็อยากรีวิวนั่งแท็กซี่ไปกับเพื่อนฝูงแวะนั้นแวะนู่นแวะไปรีวิวกลางวันก็รีวิวอาหารกลางคืนบังนั้นขับแท็กซี่รับคน ทำงานวนเวียนเวียนขับรถส่งคนตื่นเช้าแล้วไปรีวิวทั้งก๋วยเตี๋ยว